สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับต่อไปผมจะไปวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทย จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสาม เวลาประมาณเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นประเสริฐชัยชองอาพยัคฆ์พบกับทางด้านสิงห์ชุมพล รถสวยจ่าเจ็ดสายพลิ้วนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นมวยรอบนะครับชาติพยัคฆ์ลานนาววอเตอร์ไซด์พบกับทางด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ คู่ที่สามคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับทางด้านแก่นแก้วสบุญมีฤทธิ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยมงคลชัยสบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้าน ฤทธิ์ลือชาบีเอสมวยไทยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักคู่แรกนั้นประเสริฐชัยมาหนึ่งร้อยสองปอนด์ที่พิกัดสิงห์ชุมพลมาหนึ่งร้อยสองจุดสองลดไป ศูนย์จุดสอง ชาติพยัคฆ์มาหนึ่งร้อยยี่สิบจุดหกลดไป ศูนย์จุดหก สิงห์มณีหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ต่อพิกัด ฉลามขาวมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ต่อพิกัดแก่นแก้วมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากัน มงคลชัยมาหนึ่งร้อยยี่สิบขาดไปสองปอนด์เลยนะครับฤทธิ์ลือชามาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ คู่ปิดท้ายรายการนี้มาขาดทั้งสองคนเลยนะครับ นี่คือน้ำหนักมวยในวันนี้แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอด พี เค สองสี่ ลายพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำ การเงินมั่นคงนะครับบริการรวดเร็ว ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เรารอกตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ และก็ที่ตรงนี้นะครับเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลย โดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสามบอมน้อยมวยวัน มวยรายการทุกๆวันก็จะมีเรทเปิดให้ดูนะครับเรทก่อนการชั่งน้ำหนักเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรี และก็พี่น้องที่อยากเป็น พี่น้องร่วมใจขาย แอด พี เค สองสี่ นะครับบันทึกเบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจคา แอด พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ตอนนี้ก็จะมีราคาเรทมีฟอร์มการชกมีน้ำหนักมวย มีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่านและก็มี ราคาสดๆจากขอบเวทีส่งตรงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าท่านนะครับพวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเชิญเข้ามาเป็นพี่น้องร่วมใจขาได้เลยนะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับราคาเรทคู่แรกนั้นประเสริฐชัยเป็นต่อสิบเก้า คู่ที่สองชาติพยัคฆ์เป็นต่ออยู่ที่สิบเอ็ด แปดไหลไปสามสองนะครับ ฉลามขาวเป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ด แปด ฉลามขาวเป็นต่อ สิบเอ็ด แปด แล้วก็มงคลชัยเป็นต่อในราคา ห้าสาม นะครับ นี่คือราคาเรทมวยประจำวันนี้ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นประเสริฐชัยสอมชอพยัคฆ์ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่ง แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยรูปร่าง น้ำหนักจะเสียเปรียบนะครับส่วนสิงห์ชุมพลเนี่ย กระดูกดีร่างกาย ดูจะได้เปรียบแต่ว่าฟอร์มการชก ช่วงหลังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นคู่นี้น่าลงทุนรองนะครับต้นต้นกินสิงห์ชุมพลยากแน่ ราคาพลิกกลับมาก็ออกตัวบางทุนเอา และมีโอกาสพลิกชนะด้วยผมชอบไปที่สิงห์ชุมพล รถสวยจากเจสายพิวนะครับ มาดูคู่ที่สองครับชาติพยัคฆ์ลานาวอเตอร์ไซค์คนนี้เข่าในเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรง ปลายปลายดีนะครับส่วนคู่ชกคือสิงห์มณีตัวนี้เตะขาต่อยหมัดรุนแรง มันหนักศอกคมรุนน้ำน็อกได้ตลอดเรทเปิดไม้ทางด้านชาติพยัคฆ์เป็นต่อ สิบเอ็ด แปด ไหลไปสามสองคู่นี้น่าลงทุนรองครับต้นต้นลุ้น หมัดลุ้นศอกลุ้นเตะขาต่อยหมัดรุนแรง นับนอกได้รองไปที่สิงห์มณีไม่นับไม่นอกมีเป๋มีลงมีหล่นราคาไหลก็ตัวบางทุนเอา แล้วก็ขยับขยายบางทุนเอานะครับผมชอบไปที่สิงห์มณีน่าลงทุนรองครับมาดูคู่เอกรายการวันนี้ครับฉลามขาวเขาในแข็งแกร่งมวยจากโคราชเดินจับเดินทีหน้าเสือแรงส่วนแก่นแก้วฝีมือดีหลากหลายนะครับเรทเปิดมาให้ทางด้านฉลามขาวซึ่งเป็นมวยเขาเป็นต่อผมว่าไม่ดีครับน่าลงทุนรองรองที่แก่นแก้วต้นๆไปก่อนแน่นอนหลากหลายกว่าฝีมือดีกว่ารวดเร็วกว่าถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆคู่นี้รองไปที่แก่นแก้วราคาพลิกมาเป็นต่อกล้องตัวบางทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ครับและคู่ปิดท้ายรายการวันนี้มงคลชัยวันนี้มาขาดสองปอนด์แต่ก็ยังดีกว่าในเรื่องของตัวบางทุนนะครับเพราะว่าน้ำหนักมาขาดค่อนข้างเยอะเกือบเกือบกิโลนึง แล้วมวยคู่สุดท้ายคู่ส่งแขกอันตรายเหมือนเดิมเล่นแล้วลืมบอกตัวบางทุนครับผมชอบไปที่มงคลชัยสมบุญมีฤทธิ์สรุปมารักมาชอบวันนี้นะครับชอบคู่แรกชอบไปที่สิงห์ชุมพลหน้าลงทุนรอง คู่ที่สองชอบไปที่สิงห์มณีต้นต้นลุ้นนับนอกได้ปลายปลายค่อยขยับขยายเอาและคู่เอกรายการวันนี้ชอบไปที่แก่นแก้วฝีมือดีกว่ารวดเร็วกว่าต้นต้นไปก่อนแน่นอนพลิกมาเป็นต่อข้อตัวบางทุนเอาและปิดท้ายรายการโดยมงคลชัยสมบุญมีฤทธิ์น้ำหนักมาขาดเยอะหน่อยแต่ว่าดีกว่าเข้าแล้วลืมบอกตัวบางทุนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดพูดใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ